กลางดึกคืนที่ผ่านมาวงในทางการเมืองเริ่มส่งสัญญาณบางอย่างที่หลายคนอาจยังไม่ทันสังเกต แต่คนที่ติดตามเกมอำนาจมาโดยตลอด ต่างรู้ดีว่านี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญขององค์การเมืองไทยครั้งใหม่ขั้วอำนาจ ที่เคยแน่นแฟ้นกำลังสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัดมีการเจรจามีข้อตกลงลับที่เกิดขึ้นในเงามืด และดูเหมือนว่ากำลังจะพลิกโฉมสมดุลทางการเมืองทั้งหมด เรื่องนี้เริ่มต้นจากกระแสข่าวภายในสภา ที่มีรายงานว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพลทางการเมืองบางฝ่าย ได้เริ่มเปิดโต๊ะพูดคุยกันอย่างจริงจัง หลังจากสถานการณ์ในรัฐบาลเริ่มตึงเครียด ปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคร่วม กลายเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ และเมื่อขั้วอำนาจเริ่มมีรอยร้าว สิ่งที่ตามมาคือ การต่อรองใหม่ที่จะกำหนดอนาคตของประเทศ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมขั้วอำนาจที่เคยแน่นหนาถึงเริ่มแตกได้ในเวลานี้คำตอบอาจซับซ้อนแต่ถ้าดูให้ลึกลงไปจะเห็นว่าทั้งเรื่องผลประโยชน์ทางการเมือง ตำแหน่งในรัฐบาลและแรงกดดันจากประชาชนล้วนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกมนี้เริ่มเปลี่ยนทิศ เมื่อคืนนี้มีรายงานว่ามีการนัดพบกันระหว่างแกนนำกลุ่มใหญ่สองฝ่าย ที่ก่อนหน้านี้ถือว่าอยู่คนละฝั่งทางการเมือง การพบกันครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างเงียบๆไม่มีการประกาศไม่มีสื่อรู้แต่เบื้องหลังกลับมี ข้อตกลงสำคัญที่อาจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของรัฐบาลปัจจุบัน ข้อมูลจากกวงในระบุว่าการพูดคุยครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทั่วไป แต่เป็นการเจรจาเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อจัดสมดุลอำนาจใหม่มีการพูดถึงแนวทางในการจัดตั้งแนวร่วมใหม่ และการจัดสรรอำนาจภายในรัฐบาลที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ฝ่ายหนึ่งต้องการรักษาอำนาจให้อยู่ในมือไปนานที่สุด ในขณะที่อีกฝ่ายมองเห็นโอกาสในการกลับมาเล่นบทนำ การประสานผลประโยชน์ครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความระแวดระวัง ไม่มีใครไว้ใจใครเต็มร้อยแต่ทุกฝ่ายต่างรู้ดีว่า ถ้าไม่จับมือกันตอนนี้อนาคตอาจพังไปด้วยกันทั้งหมด สถานการณ์ในพรรคการเมืองหลักก็ไม่ต่างกัน มีเสียงสะท้อนจากกลุ่มสสเสือ ที่เริ่มไม่พอใจกับทิศทางของผู้นำพรรค บางคนเริ่มมองหาทางเลือกใหม่บางกลุ่มเริ่มเจรจาลับกับฝ่ายตรงข้าม การแตกแยกภายในจึงไม่ได้อยู่แค่ระดับบน แต่กำลังลามลงไปถึงระดับรากหญ้า นักวิเคราะห์การเมืองบางคนมองว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือ การจัดระเบียบอำนาจใหม่ หลังจากหลายเดือนที่รัฐบาลต้องเผชิญแรงกดดันจากหลายด้าน ทั้งจากภาคประชาชนและจากภายในพรรคร่วมเอง เมื่อศรัทธาเริ่มลดลงการต่อรองจึงกลายเป็นเครื่องมือเดียวที่ยังพอรักษาอำนาจไว้ได้ เบื้องหลังของข้อตกลงกลางดึกนี้ ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ นั่นคือ แรงผลักจากกลุ่มทุนใหญ่ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเมืองไทยในทุกยุคสมัย กลุ่มทุนบางส่วนเริ่มไม่พอใจกับการบริหารเศรษฐกิจที่ล่าช้า ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าต้องเปลี่ยนผู้นำทางเศรษฐกิจใหม่ เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมา จึงไม่น่าแปลกใจที่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา เราจะเห็นการเคลื่อนไหวของนักการเมืองหลายคน ที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในเชิง ตีตัวออกห่าง จากรัฐบาลบางคนพูดถึงความจำเป็นในการรีเซ็ตเกมทางการเมืองซึ่งทั้งหมดนี้อาจเชื่อมโยงกับดีลลับที่เกิดขึ้นในคืนนี้ เมื่ออำนาจเริ่มสั่นคลอนสิ่งที่ตามมาคือการแย่งชิงและการวางหมากใหม่ ทุกฝ่ายต่างพยายามรักษาฐานเสียงของตัวเอง ขณะเดียวกันก็เตรียมช่องทางเผื่อไว้หากเกิดการเปลี่ยนขั้วจริง นักการเมืองที่เคยอยู่ฝ่ายรัฐบาลบางคน เริ่มส่งสัญญาณพร้อมข้ามขั้วในขณะที่ฝ่ายค้านบางส่วนก็กำลังเปิดรับการเจรจาอย่างระมัดระวัง บรรยากาศในสภาช่วงนี้จึงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มีทั้งข่าวลือการต่อรองและการแสดงท่าทีที่เปลี่ยนไปจากเดิม หลายฝ่ายเลือกที่จะเงียบไว้ก่อน เพราะรู้ดีว่าเกมนี้ยังไม่จบและอาจพลิกได้ทุกเมื่อ คำถามคือใครจะได้ประโยชน์จากข้อตกลงกลางดึกครั้งนี้ คำตอบอาจอยู่ที่ จุดร่วมทางอำนาจ ที่ทุกฝ่ายกำลังหามันอยู่ขั้วการเมืองเดิมอาจไม่สามารถตอบโจทย์ผลประโยชน์ของทุกกลุ่มได้อีกต่อไป จึงต้องเกิดข้อตกลงใหม่เพื่อสร้างสมดุลที่ยั่งยืนกว่า ประชาชนหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า การเปลี่ยนขั้วอำนาจครั้งนี้จะส่งผลต่อชีวิตจริงของพวกเขาอย่างไร เพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะเกมอำนาจก็มักหมุนอยู่รอบผลประโยชน์ของคนกลุ่มเดิม ความหวังที่จะเห็นการเมืองที่โปร่งใสและตอบสนองประชาชนจริงๆอาจยังต้องรอต่อไป แต่สิ่งที่แน่นอนคือนี่คือช่วงเวลาที่เกมการเมืองไทยกำลังเปลี่ยนทิศและเบื้องหลังขององค์การเปลี่ยนแปลงนี้ เต็มไปด้วยข้อตกลงลับการต่อรองและการจัดวางหมากที่ซับซ้อนอย่างที่สุด กลางดึกที่เงียบสงัดกลับเป็นช่วงเวลาที่การเมืองร้อนแรงที่สุด มีการโทรศัพท์การส่งข้อความการประชุมลับผ่านคนกลางทั้งหมดนี้คือสัญญาณว่าการเปลี่ยนขั้วอำนาจไม่ได้เป็นเพียงข่าวลือ แต่กำลังอยู่ในขั้นตอนขององค์การ เตรียมประกาศอย่างไม่เป็นทางการ หลายฝ่ายภายในรัฐบาลเองก็เริ่มเตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า มีการเคลื่อนย้ายตำแหน่งมีการเจรจาเพื่อรักษาฐานอำนาจไว้ และที่สำคัญที่สุดคือการหาวิธีอยู่รอดในเกมที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ สิ่งที่น่าสนใจคือกลุ่มอำนาจเดิมที่เคยอยู่ในเงา เริ่มกลับมามีบทบาทอีกครั้งพวกเขามีทั้งทุนมีเครือข่ายและมีประสบการณ์ทางการเมืองที่ยาวนาน การกลับมาของกลุ่มนี้อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สมดุลขององค์การเมืองไทยเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง สำหรับประชาชนทั่วไปสิ่งที่ต้องจับตาต่อไปคือใครจะเป็นผู้ถือหมากสำคัญในเกมใหม่นี้ ใครจะได้เป็นผู้นำแนวร่วมใหม่และใครจะถูกผลักให้หลุดจากกวงอำนาจ เพราะการเมืองไทยไม่มีคำว่า ตลอดไป ทุกอย่างเปลี่ยนได้เสมอเมื่อผลประโยชน์และอำนาจเริ่มไม่สมดุล เกมนี้อาจเพิ่งเริ่มต้นแต่สัญญาณทั้งหมดบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าขั้วอำนาจเดิมกำลังแตกและขั้วใหม่กำลังถูกสร้างขึ้นท่ามกลางความไม่แน่นอนทั้งหมดที่เห็นในเวลานี้ เมื่อขั้วอำนาจเริ่มแตกข้อตกลงลับกลางดึกเช่นนี้จึงไม่ใช่แค่ข่าวลือแต่มันคือ บทแรกขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยยุคใหม่ เมื่อเรามองลึกลงไปถึงเบื้องหลังขององค์การเจรจาครั้งนี้ จะพบว่าไม่ได้มีเพียงสองฝ่ายเท่านั้นที่เกี่ยวข้อง แต่ยังมีมือที่ 3 ซึ่งเป็นกลุ่มอิทธิพลที่คอยชี้นำทิศทางอยู่เบื้องหลัง การเคลื่อนไหวของกลุ่มนี้มักไม่ปรากฏในสื่อ แต่บทบาทของพวกเขามักเป็นตัวแปรสำคัญในทุกการเปลี่ยนขั้วการเมืองที่ผ่านมา แหล่งข่าวจากวงในระบุว่าการเจรจาครั้งล่าสุดมีการพูดถึง สูตรใหม่ขององค์การจัดตั้งรัฐบาล ที่แตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง คือการรวมกลุ่มพรรคขนาดกลางและเล็กเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เพื่อสร้างสมดุลและลดอิทธิพลของพรรคใหญ่ นั่นหมายความว่า ผู้เล่นใหม่ที่เคยอยู่ชายขอบอาจกลายเป็น ตัวแปรชี้ขาดในเกมรอบนี้ การขยับของกลุ่มพรรคขนาดกลางเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เกิดจากความไม่พอใจสะสมมานาน หลายพรรคมองว่าถูกกลดบทบาทถูกใช้เป็นเพียงเครื่องมือในการค้ำอำนาจของคนไม่กี่กลุ่ม การรวมตัวครั้งใหม่นี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจเท่านั้น แต่ยังเป็นการตอบโต้เชิงสัญลักษณ์ต่อระบบที่ไม่เป็นธรรมในรัฐบาลปัจจุบัน ในอีกมุมหนึ่งกลุ่มอำนาจเก่าที่เคยถูกผลักออกจากกวงการเมืองช่วงหลัง ก็เริ่มกลับมามีบทบาทในเงาพวกเขาใช้เครือข่ายเก่าใช้ทุนและใช้ความสัมพันธ์ในระดับสูงเพื่อโน้มน้าวให้เกิดการจัดตั้งแนวร่วมใหม่ มีการพูดคุยในวงจำกัดระหว่างอดีตแกนนำพรรคการเมืองชื่อดัง กับกลุ่มผู้มีอิทธิพลในภาคเศรษฐกิจ ซึ่งทั้งหมดนี้บ่งชี้ชัดว่า การเปลี่ยนขั้วไม่ใช่เรื่องของวันสองวันแต่เป็นกระบวนการที่วางแผนไว้ล่วงหน้านานพอสมควร สิ่งที่น่าจับตามองคือบทบาทของผู้นำรุ่นใหม่ในรัฐบาล ที่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ พวกเขาต้องเลือกกว่าจะอยู่ต่อในขั้วเดิมที่กำลังอ่อนแรง หรือจะย้ายฝั่งไปสู่ขั้วใหม่ที่ดูมีพลังมากกว่า แต่ก็เสี่ยงสูงกว่าการตัดสินใจครั้งนี้อาจเป็น เดิมพันทางการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเขา ในแวดวงสื่อและโซเชียลก็เริ่มมีการพูดถึง เครือข่ายผู้มีบารมี ที่เคลื่อนไหวอย่างเงียบๆผ่านช่องทางออนไลน์มีการปล่อยข้อมูลมีการชี้นำกระแสเพื่อสร้างความสงสัยและลดความเชื่อมั่นในรัฐบาลปัจจุบัน การใช้ข้อมูลข่าวสารเป็นอาวุธจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของสงครามทางการเมืองยุคใหม่ ที่ไม่ได้ต่อสู้กันด้วยกำลังแต่ด้วย ข้อมูล และภาพลักษณ์ อีกด้านหนึ่งในวงราชการก็เริ่มเกิดการปรับตัว บางหน่วยงานเริ่มลดการสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเปิดเผย เพราะรู้ดีว่าเกมอำนาจกำลังจะเปลี่ยน ถ้าเลือกข้างผิดอาจหมายถึงการถูกโยกย้ายหรือสูญเสียตำแหน่งในอนาคต จึงเกิดบรรยากาศของความระแวดระวังและการรอดูท่าทีของฝ่ายต่างๆ ในขณะเดียวกันฝ่ายค้านเองก็ไม่ได้อยู่นิ่ง พวกเขาใช้จังหวะนี้ในการเปิดเกมรุก เสนอแนวทางใหม่ในการแก้ปัญหาประเทศ เพื่อดึงความสนใจจากประชาชนและกลุ่มทุน มีการเปิดเวทีพูดคุยมีการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนขึ้น และแม้บางฝ่ายจะยังไม่เชื่อว่าการเปลี่ยนขั้วจะเกิดขึ้นจริง แต่การเตรียมตัวไว้ก่อนก็ถือเป็นการเดินหมากอย่างชาญฉลาด สิ่งที่น่าจับตาที่สุดคือ วันลงมติสำคัญที่จะมาถึงในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เพราะนั่นอาจเป็นจุดตัดสินว่าขั้วอำนาจจะยังคงอยู่ หรือจะถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดการลงคะแนนเสียงในวันนั้นอาจดูเป็นเพียงพิธีการทางรัฐสภา แต่ความจริงแล้วมันคือ สนามรบทางการเมือง ที่จะชี้ชะตาทิศทางประเทศในระยะต่อไป เบื้องหลังการเจรจาเหล่านี้ยังมีปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง เศรษฐกิจที่ชะลอตัวปัญหาค่าครองชีพและความไม่มั่นใจของนักลงทุนล้วนกลายเป็นแรงกดดันสำคัญที่ทำให้ขั้วอำนาจต้องเร่งหาทางออก เพราะหากปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อไปอีก อาจนำไปสู่ความไม่มั่นคงทางการเมือง ครั้งใหม่ที่ยากจะควบคุม